หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินที่ใดนั้นใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รักจะเกรงกลัวฉันไรใจเรานั้นแน่นอน 给我一笑，还是想一想，你是看一看，有脸大海给我一笑。
ปรบมือดังๆให้กับต้าห์อู๋และออฟโรดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
โอ้โห น่ารักจังเลย เดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฟังแล้วแยกไม่ออกว่าเสียงฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนดีนะคะเอาทีละฝั่งดีกว่าไหมดีกว่าไหมเป็นกำลังใจให้กับต้าห์อู๋และออฟโรดกันขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อยแล้ว เยี่ยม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 มาก ต่อไป อันไหนขอเสียงฝั่งขวาหน่อยแล้ว ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด ยังมีข้างบนด้วยเขาให้กำลังใจเราอยู่ด้านบนขอเสียงด้านบนหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคนที่อยู่ด้านล่างด้วยนะไม่รู้ขึ้นไปอยู่ด้านบนกับเขาตอนไหนคือให้ฝั่งไหนกรี๊ดเขากรี๊ดหมดเลยทุกฝั่งเลยเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนี่เขาได้พลังใจมาละชื่นใจไหมคะชื่นใจไหม
ครับ ชื่นใจที่สุดเลยครับ
แล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจมากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะให้ทั้งคู่ทักทายแฟนคลับก่อนกันแล้วกันบางคนมารอเราตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยอ่ะมารอแต่เช้าเลย
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ
ต้าห์อู๋นะครับ
โอ้ ว้าว
สวัสดีครับออฟโรดนะครับ
โอ้โห วันนี้มาเติมความสุขนะคะให้กับศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แล้วก็พวกเราทุกคนอย่างเต็มที่เลยเคยมาที่นี่ไหมคะเคยมายัง
เคยแล้วครับ จริงๆต้องบอกว่า ซีรีส์พวกเราที่ on ไปแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆถ่ายที่นี่ด้วยนะครับ
นี
อ๋อ
่
อันนี้จริงๆต้องบอกว่าลองไปหาดูว่ามันอยู่ตรงไหน
งั้น
แต่อยู่แถวๆนี้เลยครับ
มีใครรู้ไหม อุ้ยมีคนรู้เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
อุ้ยเขารู้ว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนนะ ใช่ป่ะ ใช่เปล่า
บูลด็อกบูลด็อก เก่งมาก
จริงๆเป็นทั้งจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างพี่หยางกับน้องบุญชัย
อ๋อจุดความรักเริ่มต้นที่นี่เหรอ ไม่น่าล่ะนะถือว่าก็เหมือนไปเช็คอินจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะพูดถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกตระการตามากๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีแบบว่าจุดเช็คอินจุดถ่ายรูป
นะ เยอะมาก
The Land of the Dragon Yeah Land of the Dragon
อ่า
ไหน repeat after me 1 2 3 Land of the Dragon 1 2 3
เออ
Yeah อย่าลืมไปเช็คอินกันจุดนี้ใครชอบถ่ายรูปนะฮะก็
ค่ะ
แบบไปถ่ายรูปกันได้เลยสวยๆมากับครอบครัวนะครับนอกจากนี้ยังมีแบบว่าในวันตรุษจีนนะเนาะเราก็อยากจะเสริมดวงชะตาเราไปเสี่ยงเซียมซีก็ได้
อ่า
หรือว่าเขามีดูดวงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่ารวมจากวัดดังมาไว้ที่นี่เลย
แล้วก็ยังมีเทพเจ้าไถ่สิงเอี๊ยะตรงนี้ด้วยให้เราไปขอพรสิริมงคลกัน
ใช่
เป็นไงออฟโรดเรามาที่นี่
จริงเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนครับผมมาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวกันที่นี่เพราะว่ามาที่เดียวเนี่ยครับครบจบทุกอย่างนะผมที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์
อ่า ถูกต้อง
ราช
โอ้
คือครบทุกอย่างเลยแล้วใครที่แบบสายมูนะผมก็มาได้นะผมไหว้นี่ไหว้องค์เทพไฉสิงเอี๊ยะ
ฟังในวันนี้แล้วก็ในงานของเราเนี่ยยังมีกิจกรรมพิเศษอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จัดยาวไปจนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ได้ยินอยู่แล้วแบบอยากจะมาเช็คอินเหมือนที่นะน้องอาต้าอู๋แล้วก็น้องโอ๊ตมาเช็คอินแล้วเนี่ยก็รีบตามมากันได้เลยเผื่อใครที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์
ครับ ใช่ จริงจริงๆอยากจะบอกว่าช่วงนี้ยิ่งใกล้ตรุษจีนใครที่ยังไม่มีของไหว้มาที่นี่
ครับ
ใช่
มาเลยใครที่อยากมาเที่ยวกับครอบครัวก็มาที่นี่
ถูกต้อง
หรือว่าใครที่อยากมากินร้านอาหารอร่อยๆก็มีอีกมากมายที่นี่ครบจบที่เดียวที่โรบิน
ที่นี่
ไลฟ์ ราช เก่งมาก
ขอบคุณที่ช่วยทำงานนะฮะ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
โอ้โห นี่ไปบอกไปเตรียมกันไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่เตรียมจริงๆค่อนข้างรู้งาน
ไม่เตรียมไม่มี
โอ้
ใช่เขาจะรู้งานกันช่วยกันขายช่วยกันดูได้แล้ว
ครับ
น่ารักมากเลยก็คือครบจริงๆแหละแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเทศกาลของตรุษจีนก็มาช้อปปิ้งมาซื้อของไหว้มาขอพรคือมีครบจบในที่นี่ที่เดียวจริงๆเพราะฉะนั้นรีบมากันใครที่รับชมอยู่ทางเพจ
ครับ
Facebook ก็รีบตามมาได้เพราะว่าทั้งสองคนจะอยู่ถึงประมาณเที่ยงคืนเลย
โอ้ย
นานไปนานไป
ครับ
นะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันแบบนี้ได้นะคะยังไงแล้วอยากให้เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่รับชมอยู่ทางเพจ Facebook
ครับก็สำหรับทุกคนนะที่กำลังชมอยู่ในเพจ Facebook นะครับไลฟ์ต่างๆนะครับก็มาเดินเล่นกันได้นะครับที่นี่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะครับผมก็มากันได้เลยคือที่นี่เนี่ย เขาเรียกว่าครบแต่ช่วงตรุษจีนอย่างที่บอกไปว่ามีถ่ายรูปสวยๆ
ถูกต้อง
มีมาไหว้เจ้าที่นี่ก็ได้
ค่ะ
มาเดินเล่นซื้อของช้อปปิ้งที่นี่ลองมาดูครับที่นี่
ก็มากันได้เลยเดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงของทั้งสองคนว่าตอนนี้เรามีผลงานอะไรยังไงให้แฟนคลับของเราได้ติดตามกันบ้างคะ
ก็อยากฝากติดตามผลงานของต้าห์อู๋-ออฟโรดนะครับผมซึ่งปีนี้เนี่ยพวกเรากำลังจะมีซีรีส์นะครับผมเรื่องใหม่นะครับผมกับทางช่องวัน31นะครับผมอยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยแล้วก็มีผลงานเพลงต่างๆแล้วก็โปรเจกต์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาด้วยน้องพี่ต้าห์อู๋มีอะไรบ้าง
ใช่ครับก็อย่างของผมนะครับก็มีเพลงซิงเกิลเดี่ยวนะครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าเป็นไร ของเราออฟโรดมีเพลงไหม
มีเพลงเหมือนกันชื่อเพลงว่าง่าย
ซึ่งพวกเราสองคนมีเพลงด้วยกันชื่อเพลงรักไม่รู้พา แต่ก่อนเป็นบอยแบนด์วงลาด
โอ้
ร้องเพลงไม่ตอบเลย
พี่เคยฟังไหมฮะเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ เพลงพวกเราเองนะฮะ
แล้วคือทำไมทุกคนน่ารักขนาดนี้แค่พูดแล้วหยุดทุกคนพร้อมที่จะต่อได้ทันทีเลยอ่ะ
ครับ
น่ารักจังเลยแล้วที่ต่อกันไปถ่ายคลิปกันไปอย่าลืมนะวันนี้ทุกคนต้องติดแฮชแท็กด้วยเราจะแบบว่าให้ติดเทรนด์วันนี้เลยนะแฮชแท็กที่คำว่าอะไรนะ
ครับ
โรบิน ไลฟ์ เอ็ก โอ้โหเก่งมาก
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเมื่อเช้าพี่พัฒถามคำถามนี้เลย
ครับ
ไม่มีใครตอบเลย
ครับ
ทำไม
เก็บแรงครับเก็บแรงผมว่าเก็บแรงเก็บ
เก็บแรงไว้
อ๋อเก็บแรง
energy ตอนนี้พอเจอพวกเราแล้วเขาก็ boost ขึ้นมา
อ๋อโอเคโอเค
จริง
ไม่ออกไม่อ่องจังหวะนี้
ไม่เอา
ไม่ออกไม่ออก boost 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 energy energy แต่งตัวพี่อู๋แต่งตัวพุ่งมากวันนี้ เฮ้ย นี่
แล้วรู้ไหมตอนที่ก่อนที่คุณสองคนจะลงมา
ครับ
พี่เราก็งงว่าเขากรี๊ดอะไรกันก็มองหายเลยเอ้าน้องยังไม่ลงมานี่นะเขากรี๊ดอะไรกันสรุปเขากรี๊ดอะไรคะ เขากำลังเปิดรูปดูอยู่แล้วเขาก็กรี๊ดกันใหญ่เลยพี่ก็คืออะไรแล้วขอดูไม่ให้ดูด้วยนะ พี่ดอนกลั่นแกล้งไม่ยอมให้ดูบอกว่าเดี๋ยวให้น้องลงมาเราให้ดู
อ๋อ
โอ้
เป็นไง
เดี๋ยว ลง EO ได้กรีดวันนี้
เป็นไงครับพุ่งไหมครับ พุ่งมาก พุ่ง อันนี้พี่ง้อสอนมาครับ
โอเคนะคะเอาล่ะพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีช็อตของการถ่ายภาพร่วมกันนะคะสำหรับพิธีเปิดของงาน
ครับ
Happy Chinese New Year ปี 2024 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ ทุกคนอยากให้ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ที่นี่จัดงานดีๆแบบนี้อีกไหมคะ อยากพบกับน้องต้าห์อู๋และน้องออฟโรดที่ นะได้เก็บภาพก่อนนะคะภาพแห่งความประทับใจแล้วก็อย่าลืมค่ะมานะคะ ลำดับถัดไปค่ะขอเชิญนะคะขบวนมังกร ร่วมถ่ายภาพค่ะเชิญเลยค่ะเพิ่มความมงคล นะคะอภิมหาเฮงให้กับทุกท่านณที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะขบวนมังกรในวันนี้นะคะเป็นคณะศิษย์เครือวันค่ะ แล้วก็นะคะได้ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะแข่งขันการเชิดสิงโต ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะปรบมือให้กับคณะศิษย์เครือวันด้วยค่ะ วันนี้ทั้งสองทีมนะคะมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีค่ะและโรงเรียนสิริรัตนากรนั่นเองนะคะเป็นน้องๆที่มีความ